Yeah. Yeah.
พอดึงหน้า
อ๋อดึงหน้าก็คือไม่ต้องมีตรงนี้เลยตรงรัด
คือตึงสุดแหละ
ตึงสุดละ
ป้าไม่ต้องช่วย
ทำไม่ได้
หมอ <laughs> ตึงสุดสุดพลังนี้ก็ว่าตอนนี้คุณแม่หน้าตึงกว่าหนูแล้วคือดี
เอาจริงๆ
นะหนูว่าดูดีนะหมายถึงว่าคนเพิ่งผ่าตัดแบบดึงหน้ามาแล้วคือแบบ
Amazing อยู่
แต่เมื่อกี้เราไปข้างล่างหลายคนอยู่เหมือนเขาออกจากห้องผ่าตัดมา
สภาพไม่ได้เป็นแบบ
ใช่
สภาพดีมากจริงบอกแล้วว่าพี่เหมาะกับการโดนมีดกรีด
ไม่ได้
มาครบตรงนี้
ประคบขอบหน้าเลย ประคบเย็นขอบหน้า
อยากแบบมัดแบบได้เต็มที่อะเพราะเราแบบที่มัดมันรู้สึกมันไม่มั่นใจตรงนี้ว่าตรงนี้มันเยอะ
น่ารักสไตล์เขานะพี่ว่านะ
น่ารักก็น่า
แต่เขาอะไม่มั่นใจของเขาเอง
พี่เข้าใจไหมปกติคือเราไม่ได้เห็นแค่หน้าสดกันเรามีกล้องเนอะไม่ผ่านแอปก็บานใช้ได้อยู่ถ้าดูตัวจริงเขามันอาจจะน่ารักเราผ่านโซเชียลนิดนึง
จริงอะได้แต่คือพอเราอยู่ในกล้องเราคือมันไม่ได้แล้ว
แต่คุณเอ๋สวยกว่าในกล้อง
ตัวจริงน่ารักกว่าตัวจริงน่ารักกว่า
ดูในกล้องดูในวีโอดูแบบ ไม่ค่อยสวยถ้าเจอตัวจริงแม่งว้าวสุดๆเลย
ใช่
ใครเห็นคุณเอ๋ก็ว้าว
ต้องถามเด็กทั้งหมดว่าถ่ายวิดีโอยังไงพี่ถึงไม่ค่อยสวยเลย
ได้